รายงานผลการดำเนินงานของนายเมธี ณนภัทรเมธี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 นายเมธี ณนภัทรเมธี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2554 รวมเวลา 12 ปี 6 เดือน คติพจน์ในการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนต้องได้รับการเชิดชู ครูต้องได้รับการยกย่อง นักเรียนต้องเก่ง ดี มีความสุข ชุมชนต้องได้รับความพึงพอใจ มีหลักการบริหารด้วยระบบที่มีคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ดำเนินการโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการโคกศิลาโมเดล ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา ได้พัฒนาสภาพแวดล้อม และจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ปลอดภัย ประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ประสานความร่วมมือกับบริษัท SEWT โคราช จัดกิจกรรมความปลอดภัยสู่ชุมชน สร้างความตระหนักเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน กิจกรรมสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทง กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพร้อยลูกปัดสร้างรายได้ ประสานสถาบันการศึกษาภายนอกให้มาแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การสอบธรรมสนามหลวงธรรมศึกษาประจำปี 2565 เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ระดับกลุ่มและระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประสานความร่วมมือกับศิษย์เก่าและนักฟุตบอลมืออาชีพให้มาจัดค่ายเพราะเคยได้เลยให้คืน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสมเด็จพระธีรยานมุนี กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือสำรอง ณ สวนสัตว์นครราชสีมา กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญและสามัญรุ่นใหญ่ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนบ้านสุขังราชสามัคคี กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 กิจกรรมวันครู ครูดีศรีปักธงชัย ประจำปี 2566 ค่าย English Day ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ณ เขายายเที่ยง หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ และพิพิธภัณฑ์ศิลปะเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียม ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่ายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีหน่วยงานที่เข้าร่วมดังนี้ โรงเรียนแหลมรวกบำรุง โรงเรียนบ้านอ่างเก็บน้ำห้วยยาง โรงเรียนวัดโพเมืองสามัคคี โรงเรียนหนองชุมแสงสัทธาคาร สถานีตำรวจภูธรปักธงชัย โรงพยาบาลปักธงชัย องค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยเหนือ กำนันตำบลธงชัยเหนือ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านโคกศิลา ผลงานที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงาน ITA ได้รับระดับ AA ด้วยคะแนน 97.34 ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นขนาดกลาง เนื่องในงานวันครู อำเภอปักธงชัย ประจำปี 2566 และผ่านการนำเสนอและได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการปลูกผักไฮโดรโปนิก จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดตามโครงการ Connect ED รางวัลระดับประเทศของผู้บริหารและคณะครู นายเมธี ณนภัทรเมธี ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2565 และนางสาวพยอมบอนขุนทศ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพครูประจำปี 2565 นายเมธี ณนภัทรเมธี ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับประเทศ ประจำปี 2564 และนายพายุภักดิ์ ขุมพุทรา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับประเทศ ประจำปี 2564 นายเมธี ณนภัทรเมธี ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหาร ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวพยอมบอนขุนทศ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลผู้ส่งเสริมสนับสนุนทางการศึกษา ประจำปี 2565 โดยสกสค.นครราชสีมา นายพายุภักดิ์ ขุมพุทรา ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภท ครูผู้สอนคอมพิวเตอร์ โรงเรียนขนาดกลาง เนื่องในงานวันครูอำเภอปักธงชัย ประจำปี 2566 นางสาวอัญเชิญขวัญ นิลผาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศพระพฤหัสบดี ประจำปี 2565 โดยสกสค.นครราชสีมา และได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภท ครูผู้สอนภาษาต่างประเทศ โรงเรียนขนาดกลาง เนื่องในงานวันครูอำเภอปักธงชัย ประจำปี 2566 นางสาวพรชนกหมายมี ได้รับรางวัลผู้ส่งเสริมและสนับสนุนทางการศึกษา ประจำปี 2565 โดยสกสค.นครราชสีมา และได้รับรางวัลครูดีเด่น ประเภท ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนขนาดกลาง เนื่องในงานวันครูอำเภอปักธงชัย ประจำปี 2566 นางสาวสุภัคชยา สุนสอน ได้รับรางวัลผู้ส่งเสริมและสนับสนุนทางการศึกษา ประจำปี 2565 โดยสกสค.นครราชสีมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ประจำปี 2566 ระดับจังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ทีม Ultimate of TCN จากโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน ในการแข่งขันหุ่นยนต์ปักธงชัยพิชิตยอดเขาลำพะเพิง ณ วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย และได้รับรางวัล 8 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การนำเสนอผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา มีวิธีการบริหารที่เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ จากตำรา สื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของ นายเมธี ณนภัทรเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ขอขอบคุณครับ